วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะฮะคือวันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว ผมก็มาเก็บมะเดื่ออีกนะเมื่อวานผมเก็บไปเนี่ย มีเพื่อนถามว่าเอ๊ะ มันเหมือนมะเดื่อ ที่เขาส่งมาให้มันเป็นมะเดื่ออุทุมพรเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูมะเดื่ออุทุมพรเนาะแต่ตอนนี้เราเก็บมะเดื่อสายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ของเราก่อนนะเพื่อน นะฮะ นี่สายพันธุ์ดีเราห่ออย่างนี้นะอันนี้เขาเรียกมะเดื่อฝรั่งนะฮะไม่ใช่มะเดื่ออุทุมพรนะเพื่อน อ่ะ สายพันธุ์เนี้ยเป็นสายพันธุ์ของสวนเราคือคือรสชาติจะอร่อยมากๆเลย นะครับ แม้กระทั่งแบบเนี่ยแตกๆนะเพื่อนก็ยังอร่อยอยู่นะครับ อ่ะผมบีบีให้ดูชมนะเพื่อน ขออนุญาตถอดถุงมือแป๊บได้ไหมเพื่อนไม่ต้องถอดบีบนี้เลยนะครับ อ่ะเพื่อน เพื่อนเห็นเนื้อปะ เนี่ย มันจะฉ่ำเป็นแยมสตรอเบอรี่เลยนะครับอันนี้เป็นผลไม้ที่ติดหนึ่งในสิบของโลกนะครับเพื่อน นะครับ ก็คือ มีมานานแล้วกว่า สี่พัน ปีนะครับผม ในสมัยกรีกโรมันเนี่ย เอ่อใช้เป็นเครื่องเขาเรียก บรรณาการหรือว่าจะไป เยี่ยมเมืองนู้นเมืองนี้เนี่ยจะต้องมีผลไม้ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไปครับผม คือ คือมันมีคุณค่ามากก็คือมีเพื่อนก็ทักมาว่ากินเยอะนะเดี๋ยวมันจะเป็นเบาหวาน คืออย่างนี้ฮะ มะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันมี เขาเรียก เขาเรียกมันมีเขาเรียกเอ่ออะไรอะพลังงานนะน้อย นะครับมี คอเลสเตอรอลไขมันอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยมันน้อยคือน้ำตาลเนี่ยมันหยุดหวานเลยนะเพื่อนถ้าเก็บจากต้นปุ๊บเนี่ยมันหยุดหวานทันทีนะครับ ก็คือมันมีพลังงานน้อยแหละมันเลยทำให้ไม่อ้วนอย่างนี้เดี๋ยวผมพูดไปอ่ะเพื่อนจะไม่เชื่อไป search ใน Google เอาครับพิมพ์ว่า เอ่อประโยชน์ของมะเดื่อฝรั่งก็ได้หรือหรือว่า พิมพ์ว่ามะเดื่อฝรั่งกินแล้วอ้วนไหมนะครับผมนะฮะ มันก็จะขึ้นมาเลยเพราะถ้าเพื่อนฟังผมพูดเนี่ยมันเหมือนผมโม้นะฮะแต่ผมอะ ผมพูดจากเอ่อในตำราเนาะ ตำรามันมีมานานแล้วนะครับผมนะฮะ แล้วก็ยังบอกว่า รสชาติมันอร่อยจริงๆเพื่อนเวลาผมกินเนี่ยผมนึกว่า ผมนึกถึง กินปุ๊บเนี่ยเหมือนนึกถึงว่ามันเป็นอาหารของเจ้าหญิงอะเพื่อน เพื่อนนึกออกป่ะเพราะมันมันสูงแบบ ผมเป็นคนชอบกินผลไม้เนาะ แต่ว่า กล้วยเงาะกระท้อนมังคุดพุทราอะไรเนี่ยลำไยเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะ อันนี้มันเป็น มันเป็นผลไม้ชั้นสูงอะมันเป็นผลไม้ที่พวกองค์หญิงกินหรือเจ้าชายกินจริงๆนะ นะครับ ไม่งั้นเอ่อกรีกโรมันก็คงไม่เอาไปบรรณาการกับ ทหารที่รบมาชนะอะนักรบสมัยก่อนอะถ้าชนะเนี่ย เอ่อ จักรพรรดิเนี่ยจะให้ผลฟิกเป็นรางวัลเลยนะครับผมนะฮะ อ่ะผมต้องทานอีกนะดูว่าอร่อยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ เพื่อน อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยผิดหวังจริง มันอร่อยจริงๆอ่ะ กินไปเนี่ยมันเย็นชื่นใจนะครับแล้วความหวานเนี่ย มันไม่ได้หวานแบบน้ำตาลหรือหวานแบบ มะม่วงอะไรเงี้ยมันหวานแบบเย็นๆอ่ะเพื่อนหวานชื่นใจนะครับ นะครับขออนุญาตสวะปาล์มอีกอันนะเพื่อน อื หมดแล้วอร่อยจริงต้องเคี้ยวให้ได้ยินด้วยนะฮะจะได้รู้ว่า มันอร่อยจริงเพื่อน แล้วมันมี มันได้กินทุกวันจริงอันนี้ยังไม่ค่อยสุกนะแต่ผมจะกลับบ้านแล้ว เพราะถ้าผมไม่เก็บเนี่ย ผมมาคราวหน้าเจ็ดวันมันก็เสียแล้วนะฮะ ผมก็เลยต้องกินก่อนเขาเรียก กินก่อนมันมันมันสุกจัดนะครับผมอันนี้สุกประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็กินได้ เพื่อน มันจะมันมัน แทบจะไม่หวานเลยแต่มีความหอมอยู่นิดๆนะฮะ เพื่อนดูมันดกแค่ไหนเนี่ย มันดกแค่ไหนเพื่อน ออกทุกข้อตา เนี่ยเพื่อนมันไม่ได้ดกแค่ต้นนั้นต้นเดียวนะต้นนี้ก็ดกเพื่อนดูเห็นไหม นะครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูมะเดื่ออุทุมพรที่เพื่อนถามมาว่าเอ๊ะมันเหมือนมะเดื่อแบบนี้ไหมเนี่ยผมก็ปลูกมะเดื่ออุทุมพรเพราะผมใช้ทำตอนะ มะเดื่ออุทุมพรใครจะกินเพื่อนเอาไปจิ้มน้ำพริกอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้อร่อยนะฮะ เนี่ยเพื่อนดูนี่คือมะเดื่ออุทุมพรเพื่อน เห็นไหมเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมะเดื่ออุทุมพรเป็นงี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยนี่คือมะเดื่ออุทุมพร ผมเด็ดให้ดู เพื่อน มันจะลูกมันจะเป็นอย่างนี้มันคล้ายๆกัน แต่มันไม่ได้อร่อย มันไม่ได้อร่อยเหมือนกันนะเพื่อนอันนี้อุทุมพรอันนี้ฟิกนะอันนี้คือมะเดื่อฝรั่ง นะครับสายพันธุ์ของสวนเรานะครับ เพื่อน เพื่อนต้องได้กินสักครั้งนะเพื่อนจะรู้ว่าเออเฮ้ย ของจริงว่ะนะครับผม โอเคเพื่อนผมไปแล้วครับผมเพื่อนสวัสดีครับ